เอาเลยครับผมก็ขอสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับจากช่อง Re:Birth Anime กันด้วยนั่นเองนะครับผมในวันนี้นั้นเนี่ยเราก็มาสปอยอนิเมะเรื่อง High School of the Dead โดยในตอนนี้นั้นเนี่ยก็เป็นตอนที่ เก้า แล้วก็ สิบ นะครับซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูในตอนที่แล้วเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูภายในช่องของผมนั่นเองนะครับผมเอาเลยครับผมถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ขอฝากกดปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนั่นเองนะครับซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนั้นเนี่ยกลุ่มของทาคาชิเนี่ยได้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่วิกฤตพวกเขานั้นเนี่ยก็ได้ถูกซอมบี้ต้อนกันจนจนมุมโดยทาคาชิและรุ่นพี่ไซโกะนั้นเนี่ยก็ได้ใช้เรี่ยวแรงของตัวเองในการผ่าฝูงซอมบี้ออกไปซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ต้องการที่อยากจะดึงความสนใจของซอมบี้ไปหาพวกเขานะครับแต่กลับกลายเป็นว่าซอมบี้นั้นเนี่ยไม่สนใจเสียงของพวกทาคาชิเลยนะครับมุ่งตรงที่จะเข้าไปหากลุ่มของเรทันใดที่ซอมบี้นั้นเนี่ยกำลังเคลื่อนตัวเองเข้าหากลุ่มของพวกเรอยู่นั้นเนี่ยจู่ๆทันใดนั้นเนี่ยก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่สวมชุดนิรภัยแล้วใช้ปืนฉีดน้ำเนี่ยฉีดอัดพวกของซอมบี้หลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ทำการช่วยกลุ่มของเรออกมานะครับโดยคนที่สวมใส่ชุดนิรภัยอยู่นั้นเนี่ยก็คือแม่ของซายะนะครับครอบครัวของซายะเนี่ยต้องบอกว่าเป็นครอบครัวแบบมาเฟียนะครับบ้านหลังโตๆบ้านใหญ่มีลูกน้องมีอะไรเต็มไปหมดซึ่งพอตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยครอบครัวของซายะเนี่ยก็ทำการรวบรวมคนนะครับแล้วออกไปช่วยเหลือคนที่ยังคงมีชีวิตรอดอยู่ซึ่งบ้านของซายานั้นเนี่ยเป็นบ้านหลังใหญ่พอที่จะสามารถเป็นที่หลบภัยจากซอมบี้ได้เลยนะครับโดยแม่ของซายะเนี่ยเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยได้ยินเสียงการต่อสู้จากการใช้ปืนเธอนั้นเนี่ยจึงนำกำลังคนเนี่ยตามเสียงปืนตัวนั้นมานะครับแล้วก็ได้พบกับตัวของซายะซึ่งกลุ่มของซายะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะรอดชีวิตกลับไปได้ทีนี้เนี่ยก็เหลือเพียงสองคนที่พาฝูงซอมบี้ออกไปแล้วไม่สามารถย้อนกลับมาได้ก็คือรุ่นพี่ไซโกะและตัวของทาคาชิทาคาชินั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกกับรุ่นพี่ไซโกะว่าพวกเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอ้อมเมืองเพื่อไปยังบ้านของซายะจุดมุ่งหมายต่อไปของสองคนนี้นั้นเนี่ยก็คือการเอาตัวรอดเพื่อไปยังบ้านของซายะนั่นเองนะครับโดยในระหว่างเดินทางกันนั้นเนี่ยพวกเขาทั้งสองคนก็ได้ไปแวะยังร้านมอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อหายานพาหนะที่สามารถเคลื่อนที่ได้ไวมากยิ่งขึ้นในตอนแรกนั้นเนี่ยทาคาชิเนี่ยเขาก็กำลังจะเอามอเตอร์ไซค์นะครับแต่ทว่ารุ่นพี่ไซโกะเนี่ยก็บอกว่ามอเตอร์ไซค์ซ้อนสองเนี่ยมันไม่ดีสักเท่าไหร่ทาคาชิเนี่ยก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายนะครับเขาเนี่ยก็ได้ไปเปิดประตูเจอรถที่สามารถขับได้ทั้งบนบกและในน้ำจะพูดได้ว่ารถคันนี้นั้นเนี่ยเป็นรถที่อำนวยความสะดวกในสถานการณ์นี้จริงๆเลยนะครับไม่ว่าจะไปทางบนบกหรือในน้ำเนี่ยก็สามารถไปได้หมดซึ่งพวกเขาทั้งสองคนนั้นเนี่ยก็ได้ใช้รถคันนี้เนี่ยในการรีบมุ่งตรงไปยังบ้านของซายะซึ่งในระหว่างทางนั้นเนี่ยทางก็คงจะไม่สะดวกสักเท่าไหร่หรอกนะครับเพราะว่าอยู่ในโลกที่มีแต่ซอมบี้อย่างนี้ทาคาชินั้นเนี่ยได้ใช้ความสามารถของรถคันนี้เนี่ยหนีลงไปที่ในน้ำนะครับเพื่อให้ซอมบี้เนี่ยไม่สามารถตามมาได้ ซึ่งมันก็เลยได้กลายเป็นความรู้ใหม่ของทาคาชินะครับว่าซอมบี้นั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่บนน้ำได้แต่ในจังหวะที่ตัวของทาคาชินั้นเนี่ยได้ขี่ผ่าน้ำมานั้นนะครับทำให้น้ำเนี่ยกระเด็นไปโดนตัวของเสื้อรุ่นพี่ไซโกะกลายเป็นว่าตัวของทาคาชินั้นเนี่ยได้เจอของดียามเย็นกันเลยทีเดียวซึ่งหลังจากที่ตัวของรุ่นพี่ไซโกะนั้นเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนเสื้อพงเสื้อผ้าอะไรให้เสร็จสรรพนั้นเนี่ยพวกเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะเดินทางกันต่อนะครับแต่ในช่วงเวลาในตอนนี้นั้นเนี่ยไม่เหมาะกับการเดินทางต่อเอาซะเลยนะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยใกล้ที่จะกลางคืนซะแล้วซึ่งทาคาชิเนี่ยก็รู้อยู่แก่ใจแล้วนะครับว่าซอมบี้เนี่ยมีจำนวนมากจนเกินไปทาคาชินั้นเนี่ยก็ได้ขี่ไปยังสวนสาธารณะนะครับแล้วก็ล่อฝูงซอมบี้จำนวนมากออกมาหลังจากนั้นเนี่ยทาคาชิก็ได้ทำการใช้เทปดำนะครับในการให้รถเนี่ยขี่วนอยู่ตรงที่บ่อน้ำพุหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาทั้งสองคนก็ได้ทำการหนีออกมาจากตรงจุดนั้นนะครับแล้วก็รุ่นพี่ไซโกะเนี่ยก็ได้โชว์ฝีไม้ลายมือของตัวเองแต่ทว่าในระหว่างนั้นเนี่ยตัวของรุ่นพี่ไซโกะก็ได้ไปเจอกับซอมบี้เด็กนะครับทำให้เธอเนี่ยหยุดชะงักและไม่โจมตีซอมบี้เด็กตัวนั้นทาคาชิเนี่ยที่เห็นท่าไม่ดีรุ่นพี่ไซโกะเนี่ยไม่ยอมโจมตีซอมบี้เด็กตัวนั้นเนี่ยเขาก็เลยรีบกระโจนเข้ามาซึ่งทาคาชินั้นเนี่ยสามารถที่จะกำจัดซอมบี้เด็กตัวนั้นได้อย่างง่ายดายนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็สงสัยว่าทำไมรุ่นพี่ไซโกะถึงไม่ยอมโจมตีเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยรุ่นพี่ไซโกะเนี่ยเป็นคนที่โหดและเลือดเย็นมากๆเลยนะครับแต่กับซอมบี้ตัวเด็กตัวเดียวเนี่ยเธอนั้นเนี่ยกลับเกือบที่จะพลาดท่าให้กับซอมบี้เด็กเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ครั้งนั้นไปได้นะครับตัวของทาคาชิเนี่ยก็เลยตัดสินใจไปพักยังศาลเจ้าแห่งหนึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าเดินทางกันในตอนกลางคืนนั้นเนี่ยจะเป็นอันตรายกันจนเกินไปซึ่งทาคาชินั้นเนี่ยก็ได้สำรวจศาลเจ้าแห่งนี้นะครับและเขาเนี่ยก็ได้เจอดาบซามูไรหนึ่งเล่มโดยคนที่จะสามารถใช้ดาบซามูไรเล่มนี้ได้อย่างโหดเหี้ยมเนี่ยก็คงจะเป็นตัวของรุ่นพี่ไซโกะนะครับแต่ทว่าหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ครั้งนั้นมานั้นเนี่ยตัวของรุ่นพี่ไซโกะเนี่ยกลับดูสภาพอาการไม่ดีเลยรุ่นพี่ไซโกะนั้นเนี่ยเธอก็ได้อธิบายให้กับทาคาชิฟังนะครับว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยเธอไม่ได้ลังเลที่จะฆ่าซอมบี้ที่เป็นเด็กหรอกแต่เธอนั้นเนี่ยกลับสนุกกับการต่อสู้และลุ่มหลงในการฆ่าฟันมากจนเกินไปรุ่นพี่ไซโกะนั้นเนี่ยก็ได้บอกกับตัวของทาคาชิว่าในสมัยเด็กนั้นเนี่ยเธอได้เจอโรคจิตคนนึงเนี่ยเข้ามาลวนลามเธอแต่ทว่าในตอนนั้นเนี่ยรุ่นพี่ไซโกะเนี่ยสามารถที่จะจัดการไอ้หมอนี่ได้อย่างสบายๆมากๆนะครับแต่เธอเนี่ยกลับไม่ทำรุ่นพี่ไซโกะนั้นเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยทำตัวเหมือนว่าจะกลัวไอ้หมอนี่นะครับทำเป็นตัวสั่นให้มันได้ใจหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้ใช้ดาบไม้ที่อยู่ในมือเนี่ยฟาดไอ้หมอนี่จนบาดเจ็บสาหัสไปเลยนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยตัวของรุ่นพี่ไซโกะเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยสนุกกับการทำแบบนี้นะครับแบบว่าสนุกกับการฆ่าฟันอะไรแบบนั้นมันก็เลยทำให้เธอเนี่ยรู้สึกว่านิสัยของตัวเองเนี่ยเป็นนิสัยของผู้หญิงที่อันตรายจนเกินไป แล้วเธอนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ในสมัยนั้นทาคาชิเนี่ยที่ได้รับฟังเรื่องราวของรุ่นพี่ไซโกะเนี่ยก็พยายามปลอบตัวของรุ่นพี่ไซโกะนะครับซึ่งตัวของทาคาชินั้นเนี่ยก็บอกว่าเออจะทำอะไรก็ทำไปเหอะโลกในตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากๆแล้วแล้วจะทำอะไรเนี่ยเขาก็สามารถรับเรื่องของรุ่นพี่ไซโกะได้หมดอยู่ดีโดยหลังจากนั้นเนี่ยบรรยากาศต่างๆก็พาไปนะครับซึ่งทั้งสองคนเนี่ยอ่าก็เอาอย่างนั้นกันแหละนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยนะฮะว่าไอ้ฉากนี้เนี่ยมันทำอะไรกันจริงๆหรือเปล่านะครับผมบอกได้เลยว่าจะเหลือขี้อะไรล่ะครับซึ่งทีนี้เนี่ยผลก็ได้เกิดเหตุนะฮะว่าซอมบี้นั้นเนี่ยได้ขึ้นมาที่ศาลเจ้าเป็นจำนวนมากทาคาชินั้นเนี่ยก็ให้เหตุผลว่าซอมบี้นั้นเนี่ยอาจจะขึ้นมาตามเสียงใบไม้อะไรแบบนี้ก็ได้แต่กูว่าไม่น่าจะใช่อ่ะคือเมื่อคืนมึงสองคนนี่อาจจะทำเสียงดังกันเกินไปหรือเปล่าฮะซอมบี้เลยได้ยินน่ะซึ่งหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ไปเมื่อคืนนั้นนะครับตัวของรุ่นพี่ไซโกะก็ยังคงกล้ากลัวๆกับการสู้ซอมบี้อยู่ดีทาคาชินั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจใช้ไม้เด็ดของตัวเองนะครับเข้าไปกอดตัวของรุ่นพี่ไซโกะแล้วบีบนมครับบีบนมบีบนม หลังจากที่บีบนมเตือนสติกันเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นนะครับตัวของรุ่นพี่ไซโกะที่ได้ดาบซามูไรติดมือมานั้นเนี่ยซอมบี้ก็ซอมบี้เถอะนะครับจะมาเป็นสิบตัวเนี่ยก็คงจะสู้กับรุ่นพี่ไซโกะเพียงคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วโดยหลังจากนั้นเนี่ยตัวของรุ่นพี่ไซโกะก็มีคำพูดทิ้งท้ายไว้ด้วยนะฮะรับผิดชอบฉันด้วยนะทาคาชิซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาทั้งสองคนก็สามารถที่จะเดินทางไปยังบ้านของซายะได้อย่างปลอดภัยนะครับโดยหลังจากที่กลุ่มของทาคาชิเนี่ยได้มาพักอาศัยกันอยู่ที่บ้านของซายะเนี่ยเป็นอะไรที่สุขสบายแบบสุดๆนั่นก็เป็นเพราะว่าบ้านของซายะนั้นเนี่ยเป็นบ้านที่แบบเป็นคนรวยอะไรแบบนั้นนะฮะมีทั้งลูกน้องมีทั้งพื้นที่ในการช่วยเหลือผู้คนจะพูดได้ว่าเครดิตทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อยู่ที่ตัวของพ่อกับแม่ของซายะนะครับซึ่งพวกเขาทั้งสองคนนั้นเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีแบบสุดๆเลยพอถึงเวลาที่กลุ่มของพวกทาคาชิเนี่ยได้มารวมตัวประชุมกันนะฮะว่าจะเอายังไงต่อเนี่ยซายานั้นเนี่ยเธอก็ได้โทษตัวเองต่อหน้าพวกทาคาชินะครับบอกว่าเธอเนี่ยไม่มีความสามารถเทียบเท่าพ่อกับแม่ของตัวเองในสถานการณ์ที่วิกฤตนั้นเนี่ยเธอไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้เนี่ยเธอตัดสินใจที่จะยอมตายซะดีกว่าอะไรแบบนั้นคืออารมณ์ตอนนี้ของซายาเนี่ยก็ประมาณว่านอยตัวเองนะครับที่ไม่มีประโยชน์ภายในกลุ่มไม่สามารถทำประโยชน์เทียบเท่ากับพ่อแม่ของตัวเองอะไรแบบนั้นนะฮะทาคาชินั้นเนี่ยก็เลยทำการเตือนสตินะครับบอกว่าดีแล้วไม่ใช่เรื่องไงที่พ่อกับแม่เนี่ยยังปลอดภัยดีอยู่พ่อกับแม่ของคนอื่นหรือคนรู้จักเนี่ยจะเป็นตายร้ายดียังไงในตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้เลยไม่ใช่เรื่องไง แต่กับเธอที่ครอบครัวเนี่ยมีเพียบพร้อมเนี่ยกลับมานอยเรื่องอะไรไร้สาระแบบนี้ หลังจากที่ตัวของทาคาชิเนี่ยได้สวดไปยกหนึ่งนั้นเนี่ยซายาก็คิดได้นะครับว่าเธอเนี่ยไม่ควรที่จะมานอยเรื่องอะไรไร้สาระแบบนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าบ้านหรือว่าพ่อของซายะเนี่ยก็ได้กลับมาถึงฐานของตัวเองนะครับโดยเขานั้นเนี่ยก็ได้ทำการประหารลูกน้องของตัวเองที่ได้กลายเป็นซอมบี้ต่อหน้าประชาชนที่อยู่ภายในบ้านของซายะนะครับพ่อของซายะนั้นเนี่ยมีชื่อว่าทาคากินะครับโดยทาคากินั้นเนี่ยก็มีอำนาจมากที่สุดในบ้านของซายะเขานั้นเนี่ยก็จะนำกำลังพลของตัวเองในการไปสำรวจเมืองนะครับหาทรัพยากรต่างๆรวมไปถึงตามหาคนที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ด้วยนะครับโดยอาวุธหลักๆของกลุ่มนี้เนี่ยก็คือดาบซามูไรนะครับซึ่งดาบซามูไรเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆกับโลกที่เป็นซอมบี้อยู่ณตอนนี้ตัวของพี่อ้วนฮิราโนะนั้นเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับการใช้อาวุธที่โบราณแบบนั้นนะครับเจ้าตัวนั้นเนี่ยเถียงว่าอาวุธที่สามารถจัดการซอมบี้ได้อย่างเด็ดขาดจริงๆเนี่ยคืออาวุธปืนดาบเนี่ยเป็นของโบราณที่แบบว่าใช้งานไม่ได้ดีเทียบเท่ากับปืนแล้วแถมอีกอย่างหนึ่งเนี่ยดาบซามูไรเนี่ยสามารถหักได้ฟันได้ไม่กี่ทีก็อาจจะหักไปแล้วก็ได้รุ่นพี่ไซโกะนั้นเนี่ยก็เลยบอกกับฮิราโนะนะครับว่าดาบซามูไรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผู้ใช้ถ้าเกิดว่าตัวของผู้ใช้นั้นเนี่ยแข็งแกร่งดาบก็จะแข็งแกร่งตามผู้ใช้นั่นเองซึ่งทาคาชิที่เป็นหัวหน้ากลุ่มนั้นนะครับก็คอยห้ามตัวของฮิราโนะเอาไว้แต่ฮิราโนะเนี่ยเขาก็ไม่ฟังอะไรเลยนะครับแล้วก็วิ่งหนีไปทั้งแบบนั้นซึ่งฮิราโนะนั้นเนี่ยเขาได้วิ่งกลับไปดูปืนและนำปืนของตัวเองมาโดยเขานั้นเนี่ยก็ได้ไปเจอกับกลุ่มของทาคากิซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มสายต่อสู้ของทาคากิอยู่แล้วนะครับโดยกลุ่มนี้นั้นเนี่ยเขาก็ต้องการปืนของฮิราโนะนะครับแล้วก็บอกว่าเจ้าหนูเนี่ยยังไม่เหมาะกับการใช้ปืนพวกนี้อาวุธสงครามเนี่ยส่งมาให้พวกเราดีกว่าแต่ทว่าตัวของฮิราโนะนั้นเนี่ยเขารักปืนพวกนี้มากๆนะครับแล้วก็ไม่ยอมส่งไปให้ดีๆแถมบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่สามารถใช้ปืนพวกนี้ได้ดีมากที่สุดจนกระทั่งเรื่องเนี่ยมันเริ่มที่จะวุ่นวายกันไปใหญ่นะครับผู้นำตระกูลอย่างทาคากิเนี่ยก็ได้ออกมาทาคากินั้นเนี่ยเขาก็ได้พูดชมตัวของฮิราโนะนะครับบอกว่าเป็นคนที่มีจิตใจแน่วแน่และแข็งแกร่งเขาเนี่ยก็เลยไม่แปลกใจนะครับที่ตัวของฮิราโนะนั้นเนี่ยสามารถที่จะรอดชีวิตจากโลกใบนี้ไปได้ทาคากินั้นเนี่ยเขาก็เลยถามตัวของฮิราโนะนะครับว่านายเนี่ยสามารถที่จะทำประโยชน์มีประโยชน์อะไรได้บ้างในที่นี้นั้นเนี่ยตัวของทาคากิเขาตั้งคำถามกับฮิราโนะเป็นคนกลุ่มมากนะครับไม่ใช่กลุ่มเล็กๆกลุ่มน้อยๆอะไรแบบนั้นซึ่งฮิราโนะนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะตอบคำถามได้นะครับจนกระทั่งตัวของทาคาชิก็ได้โผล่มาโดยเขาเนี่ยก็ได้ตะโกนบอกกับตัวของทาคากิว่าฮิราโนะนั้นเนี่ยสามารถที่จะปกป้องลูกสาวของคุณมาได้โดยตลอดจนกระทั่งกลุ่มของทาคาชิเนี่ยก็ได้มารวมตัวกันนะครับแล้วก็เป็นคนยืนยันเลยว่าฮิราโนะเนี่ยแหละที่เป็นคนปกป้องตัวของซายะเอาไว้เอาเลยครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่เก้าแล้วก็สิบนะครับตอนหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไปก็ขอฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนั่นเองนะครับเจอกันตอนสุดท้ายตอนหน้าไปละบ๊ายบาย